นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาโนนไทยนะครับ วันนี้มาแสดงความยินดีกับลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับในการปิดการขายนะครับที่ดินนะครับอีกหนึ่งแปลงนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่บ้านหนองกลางดอนนะครับตำบลบ้านวังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆนะครับสำหรับ NW Realestate เจ็ดแปด แล้วก็น้องแหม่มนะครับผม ก็วันนี้นะครับปิด ดินแปลงนี้นะครับผมก็ขอบคุณทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าขายด้วยนะครับที่ให้โอกาส เรานะครับ NW Realestate 78 แล้วก็น้องแหม่มนะครับดูแลนะครับตั้งแต่การทำการตลาดนะครับจนถึงวันโอนในวันนี้วันนี้ก็ปิดการขายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับที่ดินบ้านวังนะครับสำหรับที่ดินนะครับในทำเลแบบนี้นะครับเรายังมีอยู่อีกหนึ่งแปลงนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจก็สามารถที่จะ add ไลน์ดีหรือโทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับหรือว่า add ไลน์ดีมาพูดคุยกันได้นะครับตอนนี้หากท่านผู้ชมท่านใดนะครับสอบถามเรื่องที่ดินเข้ามานะครับต้องขออภัยด้วยนะครับหากตอบล่าช้านะครับวันนี้น้องแหม่มติดภารกิจโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินอยู่ที่ สำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาโนนไทยนะครับผมก็ ต้องขอบพระคุณทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ข้อมูลแปลงที่ดินของเรานะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะติดตามได้ที่นะครับ เฟซบุ๊กแฟนเพจของเรานะครับชื่อช่องว่า NW Realestate 78 ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับแล้วก็ ช่อง YouTube ช่องหลักช่องนี้เลยนะครับชื่อช่องว่า NW Realestate 78 นะครับเรารวบรวมอสังหานะครับในทำเลดีราคาถูกให้ทางท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ อย่าง ละเอียดที่สุดนะครับสำหรับช่องทาง YouTube ช่องนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะเลื่อนชมได้นะครับเรามีหลายแปลงนะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นบ้านก็ดีหรือที่ดินก็ดีนะครับเรารวบรวมอยู่ในช่อง นี้นะครับถ้าเป็นคลิปวิดีโอนะครับถ้าเป็นข้อมูลแปลงที่ดินก็ท่านผู้ชมสามารถที่กดติดตามได้นะครับ ทาง Facebook Fanpage ของเรานะครับชื่อช่องว่า NW Realestate 78 นะครับตอนนี้ลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับก็กำลัง อ อยู่ใน การเรียกคิวนะครับของเจ้าหน้าที่นะครับที่ดินนะครับวันนี้ที่ สำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาเองนะครับก็มีประชาชนมาทำธุรกรรมกัน มากมายอยู่นะครับวันนี้ก็ มีประชาชนมาทำธุรกรรมอยู่ มากมายนะครับวันนี้ก็ ตอนนี้ช่วงเวลานะครับ ก็ประมาณสัก สิบโมงยี่สิบนะครับ สิบโมงยี่สิบ ที่ตัวอำเภอโนนไทยนะครับก็อากาศดีเลยครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ฝนตกนะครับวันนี้ก็ มีลมแรงนะครับอากาศคล้ายคล้ายๆหน้าหนาวเลยนะครับท่านผู้ชมครับอากาศดีมากๆที่ ตัวจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้หากท่านผู้ชมนะครับเดินทาง เข้าออกนะครับในตัวจังหวัดนครราชสีมาก็เดินทางด้วยความระมัดระวังสักนิดนึงนะครับอาจจะมีฝนตกนะครับในช่วงบ่ายๆนะครับได้นะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะ ตรวจสอบทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้นะครับว่า มีสภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็เราอยู่กันที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมานะครับสาขาโนนไทยนะครับ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับที่ดินในจังหวัดนครราชสีมาเองนะครับเรามีอยู่อีกตั้งหลายแปลงนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะ โทรสอบถามนะครับเรื่องอสังหาริมทรัพย์กับน้องแหม่มได้นะครับได้ตลอดเวลานะครับที่เบอร์ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่ง สองหนึ่งแปดแปดนะครับหรือว่าท่านผู้ชมสามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี มาพูดคุยกันได้นะครับที่เบอร์เดียวกันครับเบอร์ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่ง สองหนึ่งแปดแปดนะครับเรายินดีให้ข้อมูลด้านอสังหานะครับกับท่านผู้ชมอย่างครบถ้วนนะครับที่สุดเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่ให้โอกาสเรานะครับ ปิดการขายนะครับสำหรับท่านผู้ซื้อนะครับแล้วก็ผู้ขายนะครับที่ไว้วางใจให้น้องแหม่มนะครับ NW Realestate78 นะครับปิดการขายนะครับที่ดินนะครับ บ้านหนองกาดอนนะครับตำบลบ้านวังนะครับอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาวันนี้ปิดการขายหนึ่งแปลงแล้วนะครับยังเหลืออีกหนึ่งแปลงนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่ง สองหนึ่งแปดแปดนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมสามารถที่แอดไลน์ ไอ ดี มาพูดคุยกันได้นะครับเบอร์เดียวกันครับศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่ง สองหนึ่งแปดแปดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมและน้องแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ